ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีเมษ งาน ความเร่งรีบอาจทำให้หลุดจุดสำคัญ ลองชะลอจังหวะ แล้วเช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง เงิน มีคนหยิบยื่นข้อเสนอทางการเงิน แต่อาจมีเงื่อนไขที่ไม่โปร่งใส ความรัก คนโสดมีคนแอบมอง คนมีคู่ควรเคลียร์สิ่งที่ค้างคาใจ อย่าปล่อยให้พอกพูน สุขภาพ ระวังอาการปวดหัว ไมเกรน หรือการนอนไม่พอ พลังชีวิต พลังเยอะแต่กระจายควรโฟกัสทีละเรื่อง หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีพฤษภ งานที่ต้องใช้สมาธิจะไปได้ดี แต่อารมณ์รอบตัวทำให้สมองฟุ้ง เงิน รายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือของใช้จำเป็นจะมากกว่าที่คาด ความรัก มีโอกาสปรับความเข้าใจดีขึ้น คนโสดจะมีคนเข้ามาในจังหวะไม่คาดคิด สุขภาพ ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือระบบลำไส้รวน พลังชีวิต ลึกๆ คุณมั่นคง แต่กำลังลังเลเรื่องบางอย่างที่ควรเคลียร์ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีเมถุน งาน มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาช่วยให้งานลื่นขึ้น ให้รับฟังมากกว่าพูด เงิน พลังเงินเริ่มนิ่งขึ้น รายจ่ายคงที่ รายรับกำลังมีจังหวะดี ความรัก ความสัมพันธ์อาจดูเรียบๆ แต่กำลังเข้าใจลึกขึ้น สุขภาพ เครียดลึกแต่ไม่รู้ตัว แนะนำหาเวลานั่งนิ่ง ๆ คนเดียว พลังชีวิต ความคิดดีแต่ยังไม่ได้ลงมือ เริ่มได้เลยตอนนี้จักรวาลหนุนอยู่ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีกรกฎ งานมีแรงขับจากความกดดัน ต้องระวังคำพูดตอนอารมณ์พุ่ง เงิน ระวังความลังเลจะทำให้พลาดโอกาสสำคัญทางการเงิน ความรัก คนโสดยังไม่ชัดเจนว่าจะไปต่อกับใครดี คนมีคู่ต้องพูดกันด้วยความเข้าใจ สุขภาพ กล้ามเนื้อไหล่บ่าหลังอาจตึง ต้องยืดเหยียด ส่วนพลังชีวิตเหมือนรออะไรบางอย่างอยู่ แต่จริงๆ แล้วสิ่งนั้นอาจอยู่ในใจคุณแล้ว หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีสิงห์ งาน คุณเริ่มมองเห็นภาพชัดขึ้นว่าควรทำอะไรต่อ สิ่งที่เคยไม่แน่ใจจะเริ่มเคลียร์ เงิน การจัดการเรื่องเงินจะดีขึ้นอย่างเป็นระบบ มีเกณฑ์ได้เงินคืนจากลูกหนี้ ความรัก คนโสดจะรู้สึกเริ่มอยากมีใครมากขึ้น คนมีคู่เริ่มเข้าใจกันลึกกว่าเดิม สุขภาพ อ่อนเพลียบ้างช่วงบ่าย แต่ฟื้นเร็ว พลังชีวิตอยู่ในช่วงตื่นรู้บางอย่าง อะไรที่เคยกลัวเริ่มไม่กลัวแล้ว หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีกันย์ งาน งานยังคงแน่น แต่ถ้าคุณตั้งใจทำแบบไม่บ่น จะมีคนเห็นค่า เงิน รายจ่ายเฉียบพลันจากของใช้หรือคนใกล้ตัว ความรัก คนโสดเหมือนมีใจให้ใครบางคน แต่ไม่กล้าเปิดเผย คนมีคู่ให้เวลาแบบมีคุณภาพจะช่วยเติมใจ สุขภาพ พักผ่อนให้มากกว่าปกติโดยเฉพาะช่วงค่ำ พลังชีวิต พลังใจแข็งแรงแต่ร่างกายกำลังต้องการฟื้นตัว หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีตุล งาน คุณกำลังอยู่ในช่วงต้องปรับตัวกับระบบหรือผู้คนใหม่ๆ ต้องอดทนมากขึ้นอีกนิด เงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือการซ่อมแซมเล็กน้อย ความรัก คนโสดรู้สึกอ่อนไหวเมื่อเจอคนที่คล้ายกับอดีต คนมีคู่ควรพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ แล้วจะเข้าใจกันง่ายขึ้น สุขภาพ ระวังปวดหลังจากการนั่งนานเกินไป พลังชีวิตกำลังเรียนรู้เรื่องการไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง แล้วจะเบาขึ้น หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีพิจิก งาน มีข่าวบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผยชัด อดใจรออีกหน่อยก่อนแสดงความเห็น เงิน ระวังใช้เงินตามอารมณ์ โดยเฉพาะของฟุ่มเฟือยหรือตามใจตัวเอง ความรัก คนโสดมีเกณฑ์คนเก่าทักมา คนมีคู่ให้เวลากันแบบไม่ต้องพูดเยอะ สุขภาพ พลังงานตกตอนบ่าย ควรพักหรือดื่มน้ำมากๆ พลังชีวิต จักรวาลกำลังบอกว่าความเงียบในวันนี้คือการเตรียมตัวสำหรับโอกาสพรุ่งนี้ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีธนู งาน คุณอาจรู้สึกไม่ชัดเจน แต่จริง ๆ แล้วภาพใหญ่กำลังค่อยๆ ปรากฏ เงิน มีรายรับไม่คาดคิดเล็กน้อย หรือมีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน ความรัก คนโสดจะได้เจอคนคุยสนุก คนมีคู่ควรทำอะไรใหม่ ๆ ร่วมกัน สุขภาพ ระวังเจ็บคอหรือช่องปาก แนะนำดื่มน้ำอุ่น พลังชีวิต คุณกำลังเข้าใจว่าความสุขไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ใจไม่เหนื่อยก็พอแล้ว หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีมังกร งาน งานเยอะ แต่คุณเก่งพอจะรับมือถ้าแบ่งเวลาให้ดี เงิน มีโอกาสหารายได้จากของที่เคยคิดว่าขายไม่ออก ความรัก คนโสดอาจยังไม่อยากเปิดใจ คนมีคู่ต้องระวังคำพูดในประเด็นเก่าๆ สุขภาพ พักผ่อนเพียงพอแล้ว แต่ใจยังล้า ลองลดโซเชียลสักหนึ่งวัน พลังชีวิต พลังนิ่งแต่แน่น ใครได้คุยกับคุณ วันนี้จะรู้สึกได้รับพลังไปด้วย หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีกุมภ์ งาน มีคนอยากชวนทำงานร่วมกัน ให้เช็คจุดประสงค์ให้ดี เงิน มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ หรือมีคนคืนเงินที่ค้างไว้ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนจากออนไลน์ คนมีคู่ควรให้เวลาคู่ของคุณเลิกเหนื่อยก่อนคุยเรื่องใหญ่ สุขภาพ ระวังดวงตาล้าหรืออาการแพ้ฝุ่น พลังชีวิต ใจคุณพร้อมแต่รอเพียงจังหวะ อย่าเร่งเกินไป หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี 24 มิถุนายน 2568 ดวงวันนี้ของราศีมีน งาน วันนี้คุณจะได้จัดการเรื่องค้างคาให้เสร็จ และโล่งแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน เงิน ระวังคนขอหยิบยืม ถ้าตัดใจไม่ให้ได้ก็อย่าให้เลย ความรัก คนโสดเจอคนเข้ามาแบบเงียบแต่ชัด คนมีคู่มีเกณฑ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น สุขภาพ จิตใจฟุ้งเล็กน้อย ลองเปิดเพลงเบาๆ แล้วหลับตาดู พลังชีวิตคุณอาจไม่รู้ แต่วันนี้จักรวาลกำลังให้คุณพักจริง ๆ เพื่อเตรียมรับสิ่งใหญ่กว่าที่คิด หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ